สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กับผมแอนฟอร์ดจัดหนักจัดเต็มจัดแต่งให้รอบคันครับ วันนี้นะครับผมนำ ฟอร์ด Ranger รุ่น XLS นะครับมาทุกท่านได้ชมได้รีวิวกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ แต่แต่งแบบตัวท็อปเลยนะฮะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ที่ด้านบนนะครับในส่วนของหลังคานะครับติดแก๊ปหลังคานะครับที่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบแสงสีเหลือง สี่ จุด ฝากระโปรงติดสกู๊ปนะครับทรงฟิตนะครับมาพร้อมกับโลโก้ม้ามัสแตงด้านหน้าฝากระโปรงติดอะคริลิกตัวหนังสือคำว่า Ranger มาให้และที่โดดเด่นเลยก็คือ ชุดกระจังหน้าของตัว Victor นะครับชุดกระจังหน้าตัว Victor ตัวนี้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะนะครับเขามีนะครับในส่วนของไฟ แอล อี ดี ด้านข้างทำให้ด้านหน้าดูดุดันมากยิ่งขึ้น ตรงกลางนะครับมีโลโก้ม้ามัสแตงนะครับที่เป็นไฟ แอล อี ดี ตัวโลโก้ม้าขนาดใหญ่ และก็นอกเหนือจากนั้นด้านบนม้าเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี สาม จุด ด้านข้างคาดด้วยสติกเกอร์นะครับแบบ M Sport และด้านหลังนะครับของกระจังหน้าเขาจะมีตะแกรงเหล็กแบบรังผึ้งมาให้ด้วยนะครับเพิ่มความดุดัน ไฟหน้านะครับเป็นไฟ แอล อี ดี รูปทรงสีคำที่ให้ลำแสงสีขาวนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยติดชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำเงาเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ ชุดกันชนหน้าจับเปลี่ยนใหม่นะครับมาเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Outlander เพิ่มความดุดันครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ฝั่งละสองตัวนะครับทำให้ด้านหน้ารถเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะ ในส่วนของตรงแข้งกันชนด้านหน้านะครับทำมาเป็นสีแดงครับเพื่อเพิ่มความดุดันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้านข้างตัวรถนะครับมากับคิ้วล้อนะครับแบบโป่งขนาด หก นิ้วนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำเงาหรือสีดำด้านก็ได้ครับคันนี้จับยก สอง นิ้วนะครับด้วยชุดปีกนกนะครับของออปชั่นนะครับแล้วก็เปลี่ยน sway bar ทำให้รถเกาะถนนดีมากยิ่งขึ้น วิ่งดีมากยิ่งขึ้นรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับเปลี่ยนล้อแม็กใหม่เป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วของ เอ เอ Vampire นะครับจับคู่มากับยาง เอ็ม ที นะครับของ Corridor นะครับซีรีส์ยางอยู่ สามสิบห้าคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับดุดันเลยนะครับไม่เกรงใจใครจริงๆครับในส่วนของบันไดครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นบันไดเหล็กของตัว Outlander นะครับสวยงามนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับติดกาบด้านข้างนะครับของตัว Victor แล้วก็เพิ่มให้ในส่วนของเบ้ารองมือเปิด คิ้วนะครับกันสาดข้างราวหลังคาแบบสีดำเงาเพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนด้านท้ายครับโดดเด่นด้วยนะครับ ชุด roll bar หลังของ Outlander ทรงปืนนะฮะดูดุดันเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีความพิเศษก็คือมีไฟเบรกนะครับดวงที่สามมีไฟ แอล อี ดี นะครับด้านหลังให้อีกสองจุดนะครับตัวนี้โหดๆกันไปเลยนะฮะส่วนไฟท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับมาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มระบบนะครับพร้อมชุดครอบไฟท้ายครับทำให้ไฟท้ายดูมีมิติตัวคาดท้ายนะครับติดตัวครอบเข้าไปแล้วก็มีโลโก้ ฟอร์ดเป็นแบบสีดำด้านนะครับเพิ่มความดุดันตัวนี้จะปิดครอบทับนะครับโลโก้ ฟอร์ดไปแต่กล้องมองหลังตรงนี้นะครับเรามีการเจาะรูแล้วก็ยังใช้งานได้ติดอะคริลิกตัวหนังสือคำว่า Ranger นะครับเป็นตัวหนังสือแบบสีดำกันชนท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander ตัวนี้จะมีห่วงลากสองจุดนะครับมีหัวบอลสามารถใช้งานลากได้จริงแล้วเขายังมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับสองฝั่งเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยในเวลากลางคืนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ คันนี้นะครับโหดๆแล้วก็สติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นการ wrap สติกเกอร์นะครับแบบสีเทานะโนเกสติกเกอร์ตัวนี้สามารถฮิวตัวเองได้ด้วยนะครับ หากเกิดรอยขนแมวเนี่ยจอดตากแดดเอาไว้รอยจะหายไป เพิ่มให้ในส่วนของชุดครอบฝาถังน้ำมันครับ ให้ดูมุมกว้างนะครับ หล่อมากนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ แต่นะครับชุดแต่งเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นเลยนะครับ และหากว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา ฟอร์ดเรนเจอร์ เพื่อใช้งานอยู่หรือ ฟอร์ด รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้เว้นสติ๊กเกอร์นะครับมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกรณีผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับลูกค้าไม่ต้องห่วงวนใจแดงสิ้นหากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ